ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของ เอ็ม โอ ที X ทู อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Call of Duty แล้วก็อยู่ในโหมด ช่างมาเถอะครับ เราก็มาเล่นในปืน sniper กันเลยครับ นี่คือ sniper ล่าสุดที่เข้ามา เออที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ เป็นสไนไฟนะ เหมือนกับลายไฟอ่ะ คือผมชอบมากๆเลยได้มาแรกๆนะ ก็คือสุดยอดอ่ะ สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ ต้องเลื่อนขั้น Battle Pass นะครับ โอเค เราไปดูในเกมกันเลย เอออย่าเพิ่งมาดูในการเออช่วงการแต่งกันนะครับ scope ที่ผมจะไม่ใช้นะ เพราะมันเวลาใส่แล้วมันดูเล็กเกิน อันนี้ใส่แล้วเพิ่มความเร็วนะครับ อัตราความเร็ว กระสุนก็เพิ่ม damage นิดนึง แล้วก็เก็บเสียง ผมว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ไม่มีประโยชน์ <laughs> ผมใส่ไว้เก๋ๆทำไมหรอ ก็ใส่ไว้เก๋ๆเฉยๆนะครับ โอเคมาดูในเกมกันเลยครับว่าเราได้จะได้กี่ kill เนาะ ปืนใหม่นะครับ ก็จะเห่อนิดนึง ปืนได้ปืนใหม่มาก็จะเห่อนิดนึง โอเคเรามาเล่นกันเลย มันอยู่ในด่านน้ำแข็งนะครับ รู้จักชื่อด่านไม่ได้อ่าน โอเคโคตรสวยอะครับ ดูดิ สวยเกิน ปืนระดับสีม่วงนะ ตระกูลสีม่วงอะปืนสีม่วง โอเค เอ้ย ไม่ ไม่ตายวะ เอาเอาเฮ้ย แค่สองทีนะ สองตัวเมื่อกี้ รู้สึกว่านัดหนึ่งจะไม่ล้มเอาอีกแล้ว เห็นปะ โดนนัดหนึ่งมันจะไม่ล้มนะ รู้สึก ความรู้สึก แรกๆเลย บางทีนัดเดียวก็ตายอ่ะ ไม่รู้เป็นไร ใส่ skill อะไรมาก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ โอเคได้หนึ่งตัวครับ สองตัวครับ โอเคได้อยู่ ที่แบบนี้โห นัดเดียวจอด นัดเดียวจอด เมื่อกี้อะไรวะ สองตัว น่าจะได้สองตัวแล้วเมื่อกี้ แต่ยิงไม่ตายไง ไม่โดนครับ โอ้โห ว่าวอีกแล้ว ฟังเสียงครับ คือเป็นเสียงปืนที่แบบ เหมือนปืนสงครามอ่ะ เนี่ยได้หนึ่งตัวครับ เป็นปืนสมัยเก่าอะไรเงี้ย เหมือนกับคานะครับ คล้ายๆกับคาแต่ไม่ใช่เว้ย ไม่โดนวะ โอเคตายครับ บางทีนัดเดียวมึงนัดหนึ่งมันไม่ตายเว้ย บางบางตัวนัดเดียวตาย อะไรวะ งง ก็ธรรมดาแหละครับ คือปืนที่ผมอัพเต็มแล้วนะเว้ย เลเวลสิบสองแล้วนะ สิบสองหรือสิบเอ็ดวะ ประมาณนั้นแหละ ตัวหนึ่งครับ ปืนนี้มันเพิ่มระยะในการวิ่งด้วยนะครับ มันจะเบากว่าปืนสไนทั่วไป หลายหลายเท่าเลย ปืนครับตายหนึ่ง ไม่ตายครับ ได้ห้าสิบ assist ไม่ไม่ตายวะเฮ้ยอะไรอ่ะงง คือระยะใกล้ๆคือมันจะยิงไม่ตายเหรอ แต่ผมยิงไกลๆไว้นัดเดียวตายอ่ะนัดเดียว ระยะไกลๆนะ อุ้ย ถึงไม่โดนวะ อุ้ยอุ้ยไอ้บ้าเลย ว้าวครับ อือมาแล้วครับมันแห่กันมาแล้วโอ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะเออเออนี่ตายแล้ว เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะนัดเดียวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็น โอเคได้ โอ้โหสองตัวโอ้โดนตัวหนึ่งให้มันไม่ตายอีกแล้วอ่ะอะไรวะ ปืนผมก็ไม่ได้พังนะเว้ย เดี๋ยวนะมีอีกปะไม่มีแล้วนะฝั่งเนี้ย อุ้ย อุ้ย ยิงเพื่อนตัวเองบ้าเลย เฮ้ยไม่ตายอีกแล้วเอ้ยอะไรอ่ะ อะไรวะ <coughs> โอเคตายกระสุนหมดพอดีเลยบ้าเอ้ย ขอปืนพกลูดหน่อยอุ้ย ได้สิบสี่ตัว ว่าจะเอาปืนพกลูดซะหน่อยจบเกมแล้วครับ ดูรวมๆแล้วนะนัดเดียวไม่ตายเว้ย นี่ปืนที่ผมก็มีนะเดี๋ยวคลิปคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับสำหรับปืนนี้เนาะ เป็นสามารถ เป็นปืนมันเป็นปืนฟรีอ่ะสามารถรับได้นะครับต้องทำภารกิจให้ผ่านหรือว่าทำ quest นั่นเอง รีบๆเล่นกันหน่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเกมเขาเอากิจกรรมออกแล้วไม่มีปืนนะครับ สายฟรีห้ามพลาดนะครับสายฟรีช่วงนี้เลย คือเกมนี้เป็นเกมนี้เป็นเกมเป็นเกมที่แจกของเยอะมากอะในบรรดาเกมที่ผมเคยเล่นมานะเว้ยแจกปืนโคตรเยอะแจกมีด skin มีดแบบเนี้ยโคตรเยอะเว้ย เออได้บวกสามพันว่ะ ได้สิบสี่ตัวนะครับรอบรอบที่แล้ว ตัวนี้แมตช์ที่สองอะไร แต่นี้ก็จะตึงๆหน่อยนะดูทรงแล้ว โอเคครับเริ่มมาเกิดมาก็เริ่มเลย มีปะข้างบนนะไม่น่าจะมีเนาะ เช็คเช็คนี่เป็นจุดเกิดของเขานะครับอุ้ยเจอเจอเจอ เคตายหนึ่งครับได้อยู่ ต้องเอาชนะสองแมตช์ให้ได้นะเว้ย ปืนอุตสาห์เป็นปืนระดับ legend หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ปืนแรนะเว้ย หรือเปล่าวะ <laughs> ก็เป็นปืนปืนสีม่วงอะแต่ว่าสีส้มมันจะเป็นปืนที่ดีกว่า ตระกูลปืนส้มนะ อุ้ยทำไมมันเยอะอย่างวะไอตัวนั้นก็ยิงจังเลย เอ็ม สิบหก ในตัวนั้นนะโอเคได้อยู่แต่ ตัวเหมือนกันกับผมเลยเว้ย skin คาร์บอยอะ คาวบอยคาวบอย เฮ้ยได้ยินเสียงเท้านะแต่ไม่โผล่ อุ้ยเจอเจอเจอนี่ skin คาวบอยของผมเลยเว้ยตัวเนี้ย เป็นตัวละครใหม่นะที่เข้ามา skin ใหม่อืม ตัวผู้หญิงผมก็มีนะตัวผู้หญิงแต่ว่ามันปิดมิดชิดเกินอ่ะมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเออ เดี๋ยวนะ ไปไหนกันหมดวะ ฝั่งนี้ก็ไม่มาเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย เหมือนข้างหลังจะมีนะ ได้ยินเสียง บ้าเอ้ย ไอตัวนี้ก็หลบจังเลย ตั้งรถแบบปล่อยรถบังคับนะครับเกรียนมากรถคันนี้ ขี่ได้อยู่ คือตามรถไปนะ ฟ้ารถเรามันจะ วิ่งไปหาคนแล้วก็จะดูดเว้ย <laughs> ใครที่โดนดูดนี่คือหัวร้อนมากๆอ่ะอืมผมเคยโดนบ่อยนะเว้ยหัวร้อนจัดอ่ะ ในตัวเมื่อกี้เลยอุ้ยอุ้ย โอเคเพื่อนเราเก็บไปสอง thank you thank you โอเคได้อยู่ ขอแล้วกันนะตัวเมื่อกี้ นายแล้วเราไปสองตัวแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ย มาครับ แล้วรถเราพร้อมแล้วนะ รอจังหวะอุ้ยล้มพอดีเลยบ้าเอ้ย ไม่มาเลยฝั่งนี้น่าจะกลัวแล้ว ปืนมุมปืนมุมขวาเป็นปืนจาก Battle Pass นะครับที่ผมเลื่อนขั้นได้ เป็น skill ปืนอะ skill เสริมมัน ก็ค่อนข้างโกงแหละนัดเดียวถ้ายิงโดนอะแตกเลยนัดเดียว ปืน skill แบบนี้มันนัดเดียวมันตายอยู่แล้วเว้ย กับปืนไฟแล้วก็ปืนระเบิดยิงระเบิดธรรมดานะ โอเคครับแตก แตกสอง ยิงไปสองครับ ตึงนะรอบนี้ เล่นยากอยู่นิดนึงเพราะผมไม่เล่นทนายไม่ค่อยถนัดด้วยไง ไม่ค่อยเล่นทนายเลยช่วงเนี้ย ไม่ได้ทำภารกิจอะไรก็ไม่รู้ใช้ลูกกระสุน เอส เอ็ม จี อ่ะ โหยิงไปห้าร้อยกว่าตัวคิดดูกว่าจะสำเร็จ เวอร์เกินไปหรือเปล่าว่าห้าร้อยกว่าตัว นี่ครับ skill ปืนเป็นแบบนี้โอ้ไม่ได้ยิงเลย มันจะล็อกเป้าให้ด้วยเว้ย <coughs> ตัวเมื่อกี้อยู่ฝั่งไหนนะเราจะไม่วิ่งไปมันเล่นเป็นปืนกลสไนผมไม่สู้เว้ยจริงๆ ถ้าเชิงไม่ดี ในนี้มีหรือเปล่าวะเอ้ยเจอเจอเจอ เฮ้ยข้างบนมีนะข้างบนฐานมันอะ มันสไนสองเลย ข้างบนนี้ก็มีมีสองตัวนะตรงนี้ก็มี นั่นตรงนั้นอะเฮ้ย เฮ้ยว่าแล้วว่าเฮ้ยหลบไม่ทัน ตรงนี้ตายแล้วเหรอวะ เฮ้ยโดนอยู่เฮ้ย กลับเป็นเราที่ต้องตายนะครับ โอ้ขนาดทีมผมมีอยู่สี่คนนะเว้ย นี่ผมมีสี่คนอะ ยังเล่นแอบอะคิดดู อุ้ยเอาไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ ใส่ skill อะไรทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
Enemy Shock R C is coming.
อุ้ยรถมาอุ้ยโอ้ตัวนี้อีกแล้วหัวร้อนว่ะเนี่ยโดนรถดูด รถไฟฟ้าดูดช็อตช็อตดูดโอ้ช่างเถอะ
Molotov. We're almost there.
อุ้ยข้างในนี้มีตัวหนึ่ง จะจบเกมแล้วขอหน่อยแล้วกัน แตกครับ ตัวสุดท้ายครับ โอเคเข้าหัวไปดี หัวแตกครับ ดอกสุดท้ายเป็น แบบที่ผมเก็บมาดูภาพสโลว์ครับ นี่ครับสไนไฟครับสไน เอ้ยสไนไฟ โอเคได้บวก ห้าพัน นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้สำหรับการรีวิวปืนแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับซึ่งจะไม่ได้พลาดข่าวสารหรือคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมอัปเดตขึ้นมานั่นเองครับ ดูรวมๆแล้วมันก็สวยนะครับนี่คือเป็นปืนระดับ legend เนาะขอเรียกเป็น legend แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊าย